ครับแล้วก็พี่เดียเกียรติเพชรนะครับ
ขอบคุณมวยเพจมวยสด ดอท คอม ครับ
ขอบคุณพันชิตมวยไทย
ขอบคุณพันชิตไฟไนท์สำหรับค่ำคืนนี้ครับ
ขอบคุณ เอ เอ็ม เอ เอ Martial Art Academy ครับ
ขอบคุณนิตยสารมวยไทยต่างชาติช็อคแมกกาซีนครับ
และขอบคุณสิทธิโชคมวยไทยยิมครับ
สำคัญที่สุดต้องกราบขอบพระคุณงามๆสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังรับดูรับชมอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ หลากหลายช่องทางครับร้อยกว่า user จากช่องทางของเพชรบัญชา และก็อีกช่องทางของ Facebook เอาเป็นว่าเหมารวมยกเข่งกันเลยว่า ขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่บนโลกออนไลน์ด้วยนะครับปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ของท่านนั้นยังคงมีความหมายกับพวกเรานะครับคนมวยไทยในภูธรนะครับมีความหมายอย่างยิ่งนะครับเพื่อที่จะให้ ทุกคนได้ดูว่า คำว่ามวยไทยครับโค้ชเชครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง มีเรื่องของการพนันขันต่อเข้ามาแค่เพียงอย่างเดียวแต่มวยไทยนี่กลับสร้างความสุขให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่าลืมนะฮะว่า คำว่ามวยไทยคือกีฬาประจำชาติไทยคือกีฬาของพวกเราคนไทยทุกคน มีติดตัวกันเข้ามาตื่นเกิดขึ้นมาหลายคนเตะเป็นละ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงเมื่อไหร่ที่เรา สามารถเผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้กับชาวต่างชาติเขาได้รับรู้ได้รับชมผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนรักคำว่ามวยไทยอย่างแน่นอนครับ
ครับผมแน่นอนนะ
ดูครับดูการไร่รำของนักมวยจากค่าย เอ็ม เอ็ม เอ เอ็ม เอ เอ มวยไทยนี่ เอ็ม เอ เอ มวยไทยนี่เป็นแบรนด์ดัง หลายหลากหลายค่ายทั่วโลกครับแต่ว่านี่คือ เอ็ม เอ เอ มวยไทยจากเกาะพะงันครับโค้ชเจครับดูการไหว้ครูครับไม่คะไม่เขินการไหว้ครูนี่ไม่ได้แพ้ต้นตำรับอย่างมวยไทยเลยครับ แต่ดูการ ร่ายรำของทางด้านของจอมสลัดสิทธิ์จอหรือว่าจอมสลัด ไลออนมวยไทยนะครับนี่คือ การไร่รำครูมวยที่อ่อนช้อยสวยงามเพื่อนร่วมค่ายก็จะเป็นทางด้านของ
ก็น้องเนี่ยน้องอ่าเดี๋ยวนะผมลืมชื่อเหมือนกันนะ <laughs> ขออภัยครับ
เจ้าฝานครับเจ้าฝานครับทางด้านของ สอสอนสิงห์นะครับอ่าอ่า
อ่าเทพทักษิณนะเทพทักษิณนะก็มาฝึกซ้อมนะครับอยู่ที่ค่ายไลออนแม่น้ำมวยไทยซึ่งเขาจะมีคิวชกรายการวันแชมเปี้ยนชิพในวันที่สี่สิงหานะครับ
อ่าเทพทักษิณ
ก็แฟนมวยชาวใต้นะฮะฝากชมฝากเชียร์นะครับเทพทักษิณนะครับสอสอนสิงห์ ขึ้นเป็นหนึ่งในคู่เอกด้วยนะฮะ
ท่านผู้ชมที่กำลังรับดูรับชมอยู่ตอนนี้ครับ ดูครับการถอดมงคลของหัวหน้าค่ายมุมแดงนี่เป็นหัวหน้าค่ายนะครับเป็นยอดมวยดังในปัจจุบันด้วยนะครับลองไป search ดูว่าชื่ออะไรครับทางด้านของมุมน้ำเงินนั้น ไลออนฮาร์ดมวยไทยนี่คือคุณโทนี่ครับไลออนฮาร์ดมวยไทยครับมิสเตอร์โทนี่ครับฝรั่งหัวใจมวยไทยครับ ดูครับว่าหัวหน้าคณะนี่วันนี้นี่เป็นต่างชาติและต่างชาติร่วมกันสรรสร้างและนี่คือสังคมมวยไทยในภูธรครับ
ครับผมเรียกได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะฮะมวยไทยมวยที่ดังไปทั่วโลกนะครับอ่ะมายกที่หนึ่งฮะ
ไม่เชื่อเดี๋ยวให้ลองดูคู่นี้ครับดูครับการ ประกบคู่มวยของทีมงานเพชรบัญชานี่หนึ่ง ถึงสี่ยังสอบไม่ผ่านครับดูคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้เป็นแบบไหนเป็นอย่างไร
โอ้
สำหรับรอบที่แล้วนี่คู่เอกพายุกับโอเล่เล็กจัดไว้คู่ขี้สูสีและได้เสีย
ใช่ครับ
เป็นทำให้วันพุธในค่ำคืนของวันพุธนี่มีคนนี่แห่กันจองตั๋วบริษัทตัวนี่ ต่างกันจับจองพื้นที่ที่นั่ง
ครับ
กันอย่างล้นหลามเลยริงไซด์นี่เต็มตั้งแต่หกโมงเย็นวันนี้
อ่า
นะครับเดี๋ยวดูครับว่าคู่นี้จะทำให้ทีมงานของ การประกบคู่มวยของทีมงานของเพชรบัญชานั้นนอนหลับหรือเปล่าครับ
เอาละครับมาครับที่กลางเวทีฮะ จอมสลัดน้ำเงินมุมแดงโทนี่ มาซ้ายขวาจอมสลัดครับ ถีบลำตัวมาเตะขึ้นไปแหมไม่โดนเวอร์หนึ่งเตะขึ้นมาเหมือนกันโทนี่ จอมสลัดเดินเข้าหามัดซ้ายลำตัวเจอสวนมาโทนี่ว่านี่ลำตัวแข็งมากแล้วมาชกอีกได้เลยนะฮะ
เสิร์ฟเท้าเข้าไปหานี่แบบไม่เกรงกลัวต้นตำรับอย่างจอมสลัดเลยครับ
แหม เดินเข้าหาครับจอมสลัด โทนี่ก็เข้าหาเหมือนกันถีบซ้ายออกมาจอมสลัด โทนี่คนเดินเข้าหาเข้าไปครับเตะขาตามด้วยเตะลำตัวครับจอมสลัด
จอมสลัดนี่ฟอร์มชกครั้งสุดท้ายนี่ชนะคะแนนเพชรบ้านใหม่สิทธิ์วิกเตอร์ที่สนามมวยเพชรบัญชาแห่งนี้ครับส่วนทางด้านของโจนี่นี่ก็แพ้เพชรบ้านใหม่สิทธิ์วิกเตอร์ที่สนามมวยเพชรบัญชาแห่งนี้เช่นเดียวกันครับ
อ่าคนหนึ่งได้เจอเพชรบ้านใหม่แล้วชนะอีกคนได้เจอเพชรบ้านใหม่แล้วแพ้นะฮะ สองคนนี้มาเจอกันนี่ต้องมาดูกันนะว่าวันนี้นี่ใครจะทำได้ดีกว่ากันนะครับมาซ้ายมาซ้ายเหยียบซ้ายครับ เดินขวาจอมสลัดถีบซ้ายลำตัว
โอ้โหท่านผู้ชมลองดูการยืนจดจดจ้องจ้องการจดการดนี่ต้องบอกว่าโทนี่นี่เขาไม่ได้กลัว
หมัดขวามาเหมือนกัน
muaythai เลยนะ
ใช่ครับ
ดูการยืนประชิดติดตัวนี่ดูสีหน้าสีตานี่ไม่ได้มี มี
ความสะทกสะท้านนะ
คำว่าเกรงกลัวต้นตำรับแต่อย่างใดแต่เดี๋ยวอย่าประมาทนะไอ้หนูเดี๋ยวอย่าประมาท
ครับผม ใช่นะฮะ
เดี๋ยว พิษสงของ muaythai นี่ร้ายกาจกว่าที่หนูคิดนะต้องบอกไว้เลย
เอาละครับเตะขาไปครับจอมสลัด จอมสลัดฉากออกมาโทนี่ยังคงมั่นใจโทนี่ถีบลำตัว โทนี่ถีบขวาลำตัว จอมสลัดฉากออกมาครับ จอมสลัดเตะขวาที่ขานะฮะ โทนี่เข้าไปไม่ถึงครับหมัดยับซ้ายจอมสลัด พยายามหาจังหวะหาโอกาสแม่ต่อยแรกเตะครับ เตะสูงเตะขาคืน ให้มาก็ให้คืนหมัดขวาจอมสลัด
ท่านผู้ชมที่กำลังรับดูรับชมนะครับสามารถเสนอมวยของท่านทำการชกที่ สนามมวยเพชรบัญชาได้นะครับโดยติดต่อผ่านทางเพจ เพชรบัญชาหรือติดต่อที่ทางด้านของคุณเล็กเพชรบัญชาได้เลยนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าเราจะขึ้น โปรไฟล์ให้นะครับว่าติดต่อทางช่องทางไหนนะครับ
ครับผมนะฝากติดตามกันไว้ด้วยนะฮะ เอาล่ะหมดยกพักกันก่อน
End of round one.
สักครู่หนึ่งครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ
อ่าโอเคครับ
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับในสนามมวยเพชรบัญชาครับ ก็รักและชอบครับก็สำคัญที่สุดครับรางวัลนี้เป็นรางวัลพิเศษ จะเรียกว่าเงินอัดฉีดก็ว่าได้นะครับแต่ให้ทีเดียวสองมุมเลยนะครับ
เอาละครับ
ไม่ได้อัดฉีดแดงไม่ได้อัดฉีดเฉพาะน้ำเงินแต่เป็นการให้ทั้งคู่ถ้าใครคว้าชัยชนะไปได้
ชัยชนะได้นะฮะโอเคมาดูที่กลางเวทีฮะใส่เดือดกันแล้วนะครับ
ต้องขอบคุณด้วยครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามแล้วครับ
หมัดขวาครับหมัดซ้ายโทนี่จอมสลัดหลังติดมุมแล้วฮะหมัดซ้ายเตะด้วยขวา โทนี่หมัดซ้ายขวาจอมสลัดเข้าล็อกจอมสลัดเข่า เข่ามาจอมสลัดเข่าคืนโทนี่เข่าไปเข่าคืนเข่าไป คืนมาโอ้ยเข่าแหลมเลยเข่าแหลมอีกทีเข่าอีกที แม่พยายามจะเหลี่ยมไม่ลงเข่าอีกทียังสงครามเข่ายังเข่ากันได้อยู่
คือถ้าเขานี่ดูรูปร่างแล้วน่าจะเสียเปรียบทางด้านของโทนี่อย่างแน่นอนครับ
อ้าว แหมนี่ถ้ากรรมการไม่เบรกนี่เข่าได้ทั้งยกเลยนะเมื่อสักครู่นี้ เดินเข้าหาโทนี่
แต่แต่แต่โอ้โห
โทนี่ มาลำตัว
หมัดลำตัวของจอมสลัดนี่ดังได้ยินถึงผู้บรรยายเลยครับ
โอ้ยเมื่อสักครู่นี้เจอหมัดหน้าหงายครับจอมสลัดต่อยตามด้วยแม่เข่าแหลมเลยนะจอมสลัด
โค้ชเช จอมสลัดฮุกซ้ายลำตัวเน้นเป้าใหญ่ครับ
จอมสลัดนี่เรียกได้ว่าเคยไปวาดฝีไม้ลายมือฝากชื่อเสียงไว้ที่เวที อาร์ ดับเบิลยู เอส อาร์ ราชดำเนินมาก่อนนะโอ้เตะแล้วฟาดหางนะครับ
ที่เวทีมวยราชดำเนินครับศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับโค้ชเชครับ เอาดูเวทีก่อน
โทนี่ครับ หมัดซ้ายขวาครับจอมสลัดแลกหมัดกันโทนี่จอมสลัด โทนี่เดินเข้าหา หมัดขวาโทนี่หมัดลำตัวจอมสลัดโอ้ย
จอมสลัดไม่หนีแล้วโค้ชเชครับปักหลักแรกเลยครับต้องอย่างนี้ครับ muaythai เพชรบัญชาค่ำคืนของวันพุธ
โอ้ยหมัดลำตัวแล้วตามด้วยเบิร์นแหมมีล่างมีบนฮะจอมสลัด โทนี่นี่ยิ้มเลยนะฮะแบบนี้ก็สนุกครับ เดินเข้าหาหมัดซ้ายขวาตามด้วยลำตัวจอมสลัด โทนี่เดินเข้ามาโทนี่ยับหมัดโอ้ยเจอหมัดซ้ายจอมสลัดหน้าหงาย
ต้องบอกว่าไม่หมูอย่างที่คิดครับสำหรับโทนี่
หมัดแล้วตามด้วยศอกครับจอมสลัด พยายามเข้าไปเตะพยายามจะศอกเจอหมัดสวนมา หมัดลำตัวจอมสลัดโทนี่โทนี่ก็ยังเข้าโทนี่พยายามศอกไม่ถึงเจอหมัดซ้ายจอมสลัด
มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งคู่ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมุมแดงหรือมุมน้ำเงินครับสูงยาวกว่ามุมแดงครับ เตี้ยตันกว่าแต่ว่าประสบการณ์ดีกว่าอยู่มุมน้ำเงินครับ
แต่ ใช่ครับ ทีมมาครับโทนี่ทีมมาครับโทนี่ โทนี่ทีบดักไว้โทนี่ทีบมาฐานลูกพักจอมสลัดเข้าไปเข่าแหมจะศอกกลับแหมวืดไปหน่อยไม่โดน ถีบซ้ายลำตัวจอมสลัด เข้ามาพยายามเตะขาครับโทนี่ จอมสลัดว่ายังไงโอ้ยมาซ้ายขวาแหมโทนี่หน้าหงายเลยนะเจอมาซ้ายจอมสลัดเข้าไปเมื่อสักครู่
โอ้โหครับโค้ชเชครับได้ยินนี่เสียวเสียววาบเลยครับ
เอาหมดยก
ก็คงจะต้องทำงานให้ดีดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
โอ้ย มาครับเมื่อกี้เจอหมัดหน้าหงายครับ
ขอเวลาปรับตัวสักนิดนึงครับโค้ชเชครับขอเวลาให้พวกเราปรับตัวสักนิดนึงถูกต้องไหมครับ
ครับผมเข้าไปครับเตะซ้ายลำตัวจอมสลัด
ยกที่เท่าไหร่นะครับโค้ชเชครับ
ถีบขวา อันนี้ยกสามครับ
ยกที่สามนะครับ
โอ้ยเข้าไป
อ้าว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 
โอ้ย
อ้าว
เจอเข่าจอมสลัดเจอเข่าฮะ
ลุกขึ้นเร็ว
ลุกขึ้นนะยังได้อยู่
อ้าวเดี๋ยวเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมก่อน เข้ามุม
แม้เมื่อกี้เจอ
คือคือคือแกเกี่ยวแกแกแกจะไปเกี่ยวพอไปเกี่ยวเนี่ยเจอเข่าเลยทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้นี่จอมสลัดดูเป็นตัวได้เปรียบแล้วนะครับโค้ชเช
อ่า แล้วเจอเข่า ใช่ครับ
เกิดอะไรเกิดขึ้นกับต้นตำรับมาแล้ว
มัน มามัดลำตัวขวาซ้ายลุยเข้าไป
มาแล้วจอมสลัดมาเลือดแล้ว มาเลือดแล้ว
อัดเข้าไปโอ้ยหน้าหงาย
Wow!
เจอ ศอก
Make some noise!
ศอก ศอกที่ขวานขวาเจอถีบศอกไปศอกคืนมัดลำตัว
มาเลือดแล้วครับจอมสลัด ไลออนมวยไทยโทนี่ว่ายังไง
โทนี่เข่า เอาไม่ไหวจอมสลัดล้มอีกแล้วเจอทองครับดอกนี้
สองนับพี่เลี้ยงสั่งลุกขึ้นนะพี่เลี้ยงสั่งลุกขึ้นแล้วเพชรไทยและไลออนฮาร์ด ทางด้านของบิ๊กบอสใหญ่ครับโทนี่ครับ
เหลือหนึ่งนาทีสี่สิบวินาที ยังยืนไหวอยู่หรือเปล่าพยายามจะปิดเกมได้ไหมโทนี่โทนี่เตะขาโทนี่ศอกเอาเรียบร้อยครับ
ไม่ไหวครับไม่ไหวโอ้โห นี่ครับ คือ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ท่านได้เห็นแล้วยกหนึ่งยกสองดูทางด้านของจอมสลัดนี่เป็นตัวได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัด
And the winner is Red Corner Tony M A A Muay Thai.
อยากให้กล้องลองแพลนไปดูครับสีหน้า สีตาของ
Ladies and gentlemen, we have one more fight.
นักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติสักนิดนึงครับ
We have one more fight. Next fight is lady fight. Next fight is lady fight. U S A versus Thailand.
เกมเกมเปลี่ยนอยู่ตรงไหนครับ จุดเปลี่ยนอยู่ตรงไหน
And please put your hands together for our fighter.